เท้ง ณัฐพงษ์ชี้การปกป้องผลประโยชน์ชาติกรณีไทยกัมพูชาประเด็นแท้จริงอยู่ที่สัมปทานปิโตรเลียมมูลค่ามหาศาลจี้จัดสรรอย่างโปร่งใส วันที่ 5 พฤศจิกายน 67 นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนทวิต ปกป้องผลประโยชน์ชาติกรณีไทยกัมพูชาประเด็นแท้จริงอยู่ที่สัมปทาน กรณีพื้นที่อ้างสิทธิในหลายทวีปทับซ้อนกันหรือ OCA ระหว่างไทยกับกัมพูชาขนาด 26,000 ตารางกิโลเมตรที่กำลังเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในสังคมขณะนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศเพราะเกี่ยวพันอย่างมีนัยสำคัญถึงความพยายามในการนำทรัพยากรปิโตรเลียมจากอ่าวไทยขึ้นมาใช้ประโยชน์เป็นสมบัติชาติที่มีมูลค่ามหาศาลและรัฐบาลไทยได้พยายามดำเนินการเรื่องนี้มาไม่ต่ำกว่า 20 ปีแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ผมอยากชี้ชวนพี่น้องประชาชนให้เห็นถึงประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ว่ามีมากกว่าเรื่องเกาะกูดและการปักปันเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชาที่เป็นที่สนใจกันอยู่ เราเสี่ยงที่จะเสียอธิปไตยเหนือเกาะกูดจากการเจรจา OCA และการพยายามเดินหน้าโครงการพัฒนาแหล่งปิโตรเลียมในพื้นที่ OCA หรือไม่ ประเด็นนี้กระทรวงการต่างประเทศได้ยืนยันชัดเจนแล้วว่าไทยไม่เคยลงนามใดๆที่มีผลผูกพันยอมรับเส้นแบ่งเขตแดนที่กัมพูชาอ้างสิทธิเหนือเกาะกูดและ MOU ปี 2544 อันเป็นการจัดทำบันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชาว่าด้วยพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิในหลายทวีปทับซ้อนกันเป็นเพียงความตกลงกำหนดกรอบและกลไกการเจรจาระหว่างกันและรับทราบการลากเส้นอาณาเขตทางทะเลของแต่ละฝ่ายไทยรับทราบจุดยืนกัมพูชา กัมพูชารับทราบจุดยืนของไทยว่ามีความแตกต่างกันไม่ใช่การที่ไทยยอมรับเส้นอาณาเขตทางทะเลที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์แต่อย่างใด ดังนั้นจึงเป็นที่ชัดเจนแล้วทั้งในทางกฎหมายและในทางปฏิบัติว่าเกาะกูดเป็นของไทยและกัมพูชาก็ไม่เคยอ้างหรือมีข้อพิพาทเรื่องเขตแดนของเกาะกูดแต่อย่างใดดังนั้นเกาะกูดไม่มีทางจะเป็นของชาติอื่นแน่นอน แต่เรื่องน่ากังวลที่ยังไม่ได้พูดถึงกันมากนักก็คือการจัดการผลประโยชน์เหนือแหล่งปิโตรเลียมในพื้นที่ OCA อันถือเป็นสมบัติชาติที่มีมูลค่ามหาศาล ดังนั้นผมขอตั้งคำถามต่อรัฐบาลถึงแผนการจัดการสัมปทานปิโตรเลียมในพื้นที่ OCA ดังนี้ 1. หากไทยกับกัมพูชาเจรจากันเป็นผลสำเร็จจนนำไปสู่การเปิดแหล่งปิโตรเลียมได้สัมปทานเหนือพื้นที่ที่ไทยเคยให้แก่บริษัทต่างๆทั้งของไทยและต่างชาติตั้งแต่ปี 2515 แต่ถูกแช่แข็งไว้เนื่องจากยังไม่สามารถตกลงเรื่องการอ้างสิทธิทับซ้อนกันได้จะมีการจัดการอย่างไรจะเปิดประมูลใหม่หรือไม่ 2. หากมีการเปิดประมูลใหม่ รัฐบาลจะจัดการอย่างไรให้เกิดความเป็นธรรมต่อทุกฝ่าย ไม่ละเมิดกติการะหว่างประเทศ และทำให้ประชาชนเชื่อได้ ว่าความพยายามในการเจรจากับกัมพูชาหลายสิบปีที่ผ่านมา เพื่อเปิดแหล่งปิโตรเลียมนี้ เป็นไปเพื่อผลประโยชน์แห่งชาติและประชาชนชาวไทย ไม่ใช่การเปิดช่องให้กลุ่มทุนใดกลุ่มทุนหนึ่งเข้ามาแสวงหาความมั่งคั่งจากทรัพยากรอันเป็นของคนไทยทั้งประเทศ เหมือนกับที่ประชาชนเกิดข้อครหาต่อท่าทีและนโยบายพลังงานของรัฐบาลหลายชุดที่ผ่านมา ผมยืนยันว่าพรรคประชาชนสนับสนุนให้มีการใช้ประโยชน์จากแหล่งปิโตรเลียมในพื้นที่ OCA ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเปลี่ยนผ่านที่โลกจะเข้าสู่ยุคพลังงานสะอาดอย่างสมบูรณ์ แต่เราต้องการให้ทรัพยากรอันเป็นสมบัติของประชาชนชาวไทย ถูกจัดสรรอย่างโปร่งใสเป็นธรรมเพื่อความมั่งคั่งและความมั่นคงทางพลังงานของประชาชนทั้งชาติ ปัญหาใหญ่ที่สุดตอนนี้คือประชาชนไทยรู้สึกระแวงแคลงใจต่อเป้าประสงค์ที่แท้จริงของรัฐบาล ในการเร่งเจรจาเขตแดนพื้นที่ OCA เพื่อเปิดแหล่งปิโตรเลียม ผมเชื่อว่าหากรัฐบาลเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับสัมปทาน หรือมีการแถลงแนวทางที่ชัดเจนในการบริหารทรัพยากรปิโตรเลียมในพื้นที่ OCA จะช่วยคลายความกังวลและข้อครหาต่างๆที่มีต่อรัฐบาลลงได้มาก และทำให้การเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อน รวมถึงการพัฒนาแหล่งปิโตรเลียมเดินหน้าไปได้โดยราบรื่น